สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คลิปวันนี้อาจจะแปลกไปนิดนึงนะคะ พอดีมี เอฟ ซี นะคะเขาอยากจะทราบว่าแม่ทรายอ่ะใช้อะไรบำรุงผิวหน้าสกินแคร์อะไรที่ใช้บ้างเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากจะใช้ตามอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแม่ทรายขอออกตัวก่อนนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการมาโฆษณาสินค้า ดูเพื่อเป็นแนวทางเผื่อบางคนก็อาจจะอยากใช้ตามนะคะ ตัวแม่ทรายเองอายุปีนี้นะคะ ห้าสิบสอง นะคะ <laughs> ไม่อยากบอกอายุเลย แต่ว่าบางคนอาจจะถามอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย เป็นคนผิวผสมนะคะ T-zone แล้วก็ไม่เคยทำหัตถการใดๆ ไม่เคยโบท็อกนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยก็ไปทำทรีทเมนต์บ้าง แต่ว่าไม่เคยฉีดโบท็อกไม่เคยเติมร่องแก้มอะไรทั้งนั้นนะคะ ใช้สกินแคร์อย่างเดียวล้วนๆนะคะ ก็เลยจะมาให้ทุกคนชมว่าแม่ทรายใช้อะไรบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเองเป็นคนที่เบื่อง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ใช้อะไรที่มันยาว หนึ่ง ปี สอง ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเปลี่ยนวนไปประมาณ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ อาจจะประมาณ ห้า เดือน หก เดือน ถ้าชอบบางตัวนะคะ ใช้ซ้ำก็อาจจะประมาณอยู่ที่ สอง ปี สาม ปี แต่ก็จะหยุดแล้วก็วนตัวอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ที่แม่ทรายมารีวิวเนี่ย ก็จะเป็นตอนที่ตัวเองใช้ วันนี้แม่ทรายเอาพี่ยูกินะคะ ลูกสาวมารีวิวด้วย เพราะว่าบางตัวเนี่ยแม่กับลูกเขาใช้เหมือนกัน แต่ว่าผิวคนละแบบ อันนี้คือผิวอะไรลูก ยูกิผิวอะไร
ก็ผิวผสมเหมือนกัน
ผิวผสมเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แพ้ง่ายนะคะ ที่แม่ทรายใช้อ่ะ ส่วนมากเขาจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าใช้แล้วเหมือนผื่นจะขึ้นใช่ไหมหรือว่าจะเป็นยังไงแสบ
อืม สิวขึ้นหรือว่าแสบ
อืม อย่างแม่ทรายนี่คือใช้อะไรก็ไม่ค่อยแพ้ เมื่อก่อนตอนอยู่เมืองไทยเคยไปทำ เลเซอร์ คือจะมีกระเล็กๆตรงแก้มนะคะ แล้วก็ไปเลเซอร์ ทีนี้หน้าน่ะจะไปพังเพราะเลเซอร์ ก็คือไม่ได้โทษเลเซอร์ไม่ดีนะคะ แต่ว่าพอไปทำแล้วเราก็เหมือนออกไปช้อปปิ้งต่ออย่างเงี้ย <laughs> ออกไปเดินร้อนๆต่อหน้าตรงที่ทำเลเซอร์มันก็เลยแบบคล้ำนะ กลายเป็นว่าแม่ทรายต้องรักษาตรงนี้นานมากกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ไม่ได้ไปทำอะไรซ้ำนะคะ เพราะว่ากลัวไปแล้วนะ การทำเลเซอร์ การทำหัตถการ แม่ทรายก็เลยใช้สกินแคร์ช่วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าเราใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็คือ cleansing นะคะ cleansing ก็คือเป็นการเอาเครื่องสำอางออกจากผิวหน้าก่อนที่เราจะไปล้างหน้านะคะ แม่ทรายใช้สามตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นทรีนะ เป็น oil ของทรี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น oil ของชูอูเอมุระนะ ตัวดังที่ทุกคนชอบใช้อ่ะ อันนี้สีน้ำตาลก็จะเป็นเกี่ยวกับ aging care หน่อย แล้วก็อีกตัวนี้ก็จะเป็นคาเนโบนะคะ ลักษณะเป็นครีม อันนี้คือใช้ง่ายนะคะ เอาไปป้ายป้ายป้ายเสร็จแล้วไม่ต้องคลึงไม่ต้องอะไรล้างออกเลย แต่ว่าบางทีเวลาใช้อะ เวลาล้างออกด้วยความที่มันเป็นครีมอะ มันจะใช้ยากนิดนึงก็เลยไม่ค่อยใช้นะคะ ถามว่าดีไหมมันก็ดีอะ มันไม่ต้องมานั่งคลึงนั่งอะไรแค่เราล้างออก ก็ cleansing ก็ใช้สามตัวนี้นะคะอ่ะพี่ยุกิใช้อะไรคะ cleansing หน้าเวลาล้างเครื่องสำอาง
ตั้งแต่ใช้ตัวนี้ค่ะ คิวเลสำหรับหนึ่งกับคนผิวแพ้ง่าย
อืม
แล้วก็เหมือน แห้งหรืออะไรแสบง่ายอะไรเงี้ยมันเป็นแบรนด์สำหรับคนผิว
อืม
sensitive นะคะ ที่ไหนก็หาซื้อได้ค่ะที่ drugstore
อืมใช้มาหลายตัวแล้วตัวนี้โอเคสุดใช่ไหม
อืมตัวนี้โอเคสุดเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ใช้
อืม
oil เหมือนแม่ก็แพ้เป็นสิวเป็นผื่นอะไรเงี้ย
อืมใช่
ก็ต้องใช้แบบเจลอย่างเดียวที่มันไม่มี oil นะคะ
อืม อันนี้คือใช้แล้วยังไงลูกใช้แล้วล้างออกเลยเหรอหรือว่าคลึงอะไรไหม
ครีมตอนหน้าแห้งแล้วก็ล้างออกอย่างเดียว
อืม อ๋อต่อไปก็จะเป็นล้างหน้า ล้างหน้าใช้สองตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ Sofina ไอ พี นะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นโฟม กดออกมาแล้วมันจะเป็นโฟมละเอียดละเอียดแล้วก็ป้ายป้ายแล้วก็คลึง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  อันนี้ก็ดีมาก เวลาคลึงคลึงคลึงอ่ะรู้สึกแบบมันก็เหมือนมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนฟองสีขาวอ่ะ มันก็จะเป็นสีเหมือนแบบคล้ำๆเหมือนมันเอาขี้ไคลออก แต่จริงๆไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
อืม
แต่ว่าดีมาก คือโซฟีน่าเนี่ยเขาจะดังสองตัวนี้นะ อันนี้ก็ดังโซฟีน่า อันนี้จะเป็นเซรั่ม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้ดีมาก อันนี้จะเป็นล้างหน้า พี่ยูกิใช้ได้ไหม
อืมตอนเช้าก็ใช้แบบนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้เวลามาบ้านแม่ก็ใช้ตัวนี้ก็เลยใช้ตัวนี้ด้วยแต่ว่าเวลาอยู่ที่บ้านก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันกับอันนี้ค่ะ
อืม อ่า อืมอืม อืม โฟมล้างหน้าใช่ไหม
เป็น โฟมล้างหน้าของมัน
อืม ตัวนี้เนี่ย จะขายที่ drug นะคะ ขายที่ drug store จริงๆ ถ้าใครไม่กล้าใช้นะ มันจะมีอันเล็กๆนะคะสำหรับทดลองใช้อะประมาณ สี่ห้าร้อย เยน ให้ทดลองใช้นะ ใช้แบบนั้นก็ได้ ลองดูนะคะ ของญี่ปุ่นยี่ห้อนี้ดีมาก แล้วอีกอันนึงที่แม่ทรายใช้ก็คือ Kanebo อันนี้ Kanebo Comfort Stretchy นะคะ อันนี้ก็คือใช้ตอนเช้า อันนี้ก็คือใช้ตอนเย็นเพราะว่าตอนเช้าหน้าเรามันไม่ต้องการความสะอาดมาก
อืม
แต่ตอนเย็นหน้ามันจะต้องล้างเครื่องสำอางแล้วก็เลยแบบเอาดีๆนิดนึง
อืม
อันนี้ใช้แล้วหน้าไม่แห้งนะ ดีมาก
อืมเราใช้มาประมาณสองขวดแล้วอันเนี้ย
ขอแนะนำ ใช่ คือใช้ตัวนี้ตลอด
สองหลอด
คือแม่ทรายก็เคยใช้หลายตัวเหมือนกันนะ แต่ว่าติดใจอันนี้ แล้วที่สำคัญคือมันไม่เปลืองนะ
อืม
เพราะว่าเขาจะให้ใช้กับอะไรตะข่ายบีบมานิดนึงแล้วก็แบบขยี้ขยี้นะ
อ๋อ
ฟองออกมาเยอะเลยนะนุ่มๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช้ได้นานเหมือนกัน อันนี้เป็น cleansing ตานะคะ แบบว่าแต่ขนตาเราก็ต้องไอ้นี้ก่อนนะ แบบละเลงเอาไอ้นั่นก่อน เอามาสคาร่าออกก่อน เสร็จแล้วก็เอาเนี้ยชุบสำลีแปะแล้วก็ค่อยๆลูดออกรอบดวงตาเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ Elegance นะคะ เป็น เคาน์เตอร์แบรนด์ แต่ราคาก็ไม่ได้แรงนะคะ เพราะว่ามันรอบดวงตาเฉยๆ รอบดวงตาหนูใช้อะไร ใช้กับแม่เหรอ
อืมไม่ใช้อะไรก็ได้
อ่า รอบดวงตาก็ใช้กับแม่นะ
เราจะตาอืม
เวลามาที่นี่ใช้กับแม่ เวลาอยู่ที่นู่นใช้อะไร
ใช่ที่นู่นก็ใช้ที่มันขายที่รักทั่วไปอะที่เวลา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันอยู่
ยี่ห้ออะไรเนี่ยที่แม่ก็ชอบใช้นะ
สอง สองชั้นแล้วก็เหมือน
อ่าสองชั้นอืมทีนี้ก็จะเป็นโลชั่นแม่ทรายไม่ใช้โทนเนอร์นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบใช้โทนเนอร์เลย เพราะว่าหน้าไม่ได้มีปัญหาว่าเราจะต้องทำความสะอาดอะไรก่อน ก็จะใช้ตัวนี้ พิเทล่าของ เอส เค ทู พอล้างหน้าเสร็จก็จะเอาพิเทล่าใส่สำลีนะคะ ตบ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  อันนี้พี่ยูกิใช้ได้ไหม
อืมเคยใช้แล้วมันไม่ค่อยเข้าก็เลย ไม่ได้ใช้
ใช้แล้วแพ้เหรอ
อืม
อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็จะเป็นเซรั่มของโซฟิน่าตัวนี้ดีมากไม่อยากจะบอก คือไม่ได้โฆษณานะบอกตรง
อืม แม่ใช้มาประมาณ
ใช้มาหลายปีมาก
ห้าหก ห้าหกสิบ
ใช่ <laughs> ใช้
สิบ สิบขวดแล้ว
คือไม่เคยขาดนะขาดไม่ได้นะ เพราะว่าตอนที่แม่ทรายไปเมืองไทย เอาไปเมืองไทยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีแก๊สอยู่ เพราะว่ามันจะต้องบีบออกมาแล้วเป็นโฟมอะ ตัวนี้มันจะดียังไงก็คือมันจะเป็นการเปิดรูขุมขนให้แบบสกินแคร์ที่เราทาในขั้นตอนต่อไปอ่ะเข้าเข้าลึกนะคะ มันจะเป็นฟองอย่างเงี้ยฟองละเอียดมากทุกคนดู ถ้าเราค้างไว้ตรงเนี้ยประมาณหนึ่งถึงหนึ่ง สอง สามวิอย่างเงี้ยพอเราลูบนะ ตรงนี้มันจะแดงเลยมันแดงเพราะอะไรเพราะว่ามันเปิดผิวให้เรา มันเหมือนเป็นอ่าอะไรที่มันไปทำให้แบบ หน้าเรามันรับกับสกินแคร์ที่เราจะบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยดีมาก แล้วก็หน้าจะชุ่มชื้น
ทำให้เลือดไหลดีเหมือนกันนะ
อ่าให้เลือดไหลเวียนดีใช่อืมเนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะซึมเข้าสู่ผิว
อืม
อันนี้นะ บอกเลยว่าตอนที่ไปเมืองไทยไม่ได้เอาไปไม่ได้อะเวลาลงสกินแคร์มีความรู้สึกแบบฉันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเหมือนแบบเหมือนมันไม่เข้าอ่ะ
อืม
มันไม่รู้เป็นโรคจิตไปเลยหรือเปล่าคือขาดไม่ได้นะ
ใช่
ตัวนี้ต้องมีนะคะ ต้องมี ใช้ได้ไหมลูกใช้ได้
อืม
เพราะเวลามาทีไรไม่เคยพกของตัวเองมามาใช้กับแม่ ตัวนี้ได้รับรางวัลของญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อืม ขายดี
ว่าขายดี ขายที่ drugstore นะคะแล้วของหนูล่ะใช้อะไร
ไม่กี่เวลาล้างหน้าเสร็จจะเอาตัวนี้ก่อนสเปรย์ใส่หน้าอันนี้ก็คือ
สเปรย์ฉีดก่อนบำรุงใช่ไหม
อืม อันนี้ก็คือ Deep Moisture Spray ของยี่ห้อ Curel เหมือนกันนะคะ มันสำหรับคนผิวอะไรนะ sensitive นะ แล้วมันมีเซรามิก ทำให้บำรุง ผิวไม่ให้ผิวแห้งนะคะ อันตัวนี้ดีมากเวลาฉีดอะไรอย่างเงี้ยหน้าหนาวอะไรเงี้ยออกมาจาก ที่อาบน้ำหน้าก็แห้งอะไรตัวก็แห้งก็เราก็ฉีดได้หมดเลย
อืม เพราะเราแช่น้ำอุ่นทุกวันนะ
ใช่แล้วก็ฉีดก่อน
อืม
แล้วก็ เสร็จแล้วก็ลงตัวนี้
อืม
ที่เมื่อกี้แม่บอกว่าดีนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ถ้าซึมเสร็จแล้วค่อยใช้ โลชั่นโทนเนอร์ของ Kanebo ที่เพิ่งออกใหม่นะคะ มันเป็น ตัวที่เป็น oil กับน้ำอยู่ด้วยกันนะคะ เวลาใช้ต้องเขย่าก่อน แล้วก็ตัวเนี้ยดีมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ มันเวลาเราทาเข้าไปอ่ะ มันจะทำให้หน้าเหมือน moisture แต่ว่าไม่ให้หน้ามันนะคะ
ให้มัน balance นะผิว balance อ่า
ใช่ใช่ แล้วจริงๆเป็นคนที่ใช้ oil แล้วไม่ค่อยเข้านะคะเป็นสิวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตัวนี้ไม่เป็นเลย แล้วก็ดีมากก็เลยใช้ประมาณ
อืม
สองสาม ขวดแล้วค่ะ
อืม
อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วต้องซื้อใหม่
อืมอันนี้พี่สมก็ใช้ด้วยใช่ไหม
งั้นพี่สมก็ใช้ด้วยค่ะ
<laughs> พี่สมก็ใช้ด้วยแล้วก็อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร
อืม อันนี้ก็คือเป็นเจลนะคะ Ceracure Sensitive Jelly คนชื่อคาซึโนสเกะเขาเป็นยูทูบเบอร์ญี่ปุ่นนะคะที่ดังอยู่
อืม
เขารู้เกี่ยวกับพวกหน้าพวกอะไรอย่างเงี้ย
ผิว อืม
ผิวหน้าอะไรเขาก็ไปทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาค่ะ ก็คือตัว Ceracure ตัวนี้ แล้วแบรนด์ของเขามีลายหลายลาย แต่ว่าลายนี้ก็คือ Free Glycerin นะคะก็คือไม่ใส่กลีเซอรีน
อื ม
ก็เลยใช้ดีค่ะ
อืมทีนี้หนักขึ้นมาหน่อยก็คือ เอ่อเริ่มจากตัวไหนดีอ่ะ <laughs> พอลงตัวนี้เสร็จใช่ไหม
ใช้เยอะเกิน
เริ่มเริ่มงง คือแม่ทรายจะเป็นคนที่ใช้กลางวันกับกลางคืนจะแยกกันนะคะกลางคืนก็จะหนักหน่อยกลางวันก็จะเบาหน่อยเพราะว่ากลางวันถ้าเราทาครีมหนักๆมันก็จะเยิ้มนะเวลาเราแต่งแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ตัวตัวนี้ดีมากอ่ะมันเป็นเซรั่มแต่มันแพงมากก็เลยคือ
อืม
<laughs> พักไว้ก่อนแต่ว่าด้วยความที่ว่ายังไม่ทิ้งขวดเพราะว่าเราจะเอาตรงนี้ออกแล้วก็ซื้อ
อืม
spare มาใส่ได้ก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะใช้ต่อไปหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้คือมันเยอะนะคะใช้ทีละตัวก่อนตัวนี้เก็บไว้ก่อน
อืม อืม
ตอนเช้าเนี่ยแม่ทรายก็จะใช้ On Skin Essence ของ Kanebo แล้วก็เป็น In Day นะคะตัวนี้จะมีจะมี เอส พี เอฟ ยี่สิบ แล้วก็ พี เอ บวกสามมันจะมีเหมือนตัวที่ทำให้ผิวกระจ่างด้วยนะแล้วก็บำรุงไปในตัวเพราะฉะนั้นตอนเช้าแม่ทรายก็จะใช้สองตัวนี้ นี่คนนี้ค่ะเขาป้ายยาทุกครั้งเวลากลับมาบ้านคือเขาจะเปิดแล้วบอกแม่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 ตัวนี้ดีตัวนี้ดีเขาก็บอกว่าดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เป็นเซลล์ที่ขายเก่งมากนะคะ เพราะลูกค้าซื้อหมดเลยค่ะ
<laughs>
เวลาโฆษณาอะไรลูกค้าซื้อเลย
คือที่เขาบอกว่าดีเนี่ยเพราะว่าเขาไปดูในอันนั้น Official ของญี่ปุ่นแล้วนะว่าทุกคนรีวิวว่ามันดีอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะได้รับรางวัลนะเพราะญี่ปุ่นอะเรื่องสกินแคร์เรื่องแต่งหน้าเนี่ยยกให้เขาเลยจริงๆอะไรออกมาใหม่เนี่ยโอ้โหเขาซื้อกันจนแบบจนผลิตไม่ทันอะทุกคนคิดดู เนี่ยตอนเช้าก็จะใช้สองตัวนี้ แล้วก็พี่ยูกิใช้ด้วยไหมลูก
อืมเวลาหน้าหนาวก็สกินแคร์อะไรเสร็จแล้วก็ใช้นะคะตัวนี้เพราะว่ามันมี
อืม อืม
เอส พี เอฟ แล้วก็มันจะทำให้หน้าชุ่มชื้นไม่แห้งนะคะ
แล้วก็หน้าสว่างด้วยเนาะมันเหมือนมีอ่า
อืม
pearl เล็กๆอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้มันเป็นครีมด้วยเสร็จแล้วมันก็เป็นอ่า base ของอ่า makeup ด้วยนะคะ
อืม
ก็เหมือนสกินแคร์เสร็จแล้วก็ทาแล้วก็แต่งหน้าได้เลย
อืม อืมดีมากใช้มากระปุกที่สามแล้วอะ
อืม แล้วพี่กี่เวลาเอ่อตอนกลางวันนะคะตอนกลางวันหรือตอนเช้าถ้า ทาเจลลี่ตัวนี้เสร็จแล้วสุดท้ายก็จะทาตัวนี้ค่ะก็คือเป็นของ Kanebo เหมือนกันแต่เป็น ยู วี นะคะแล้วตัวเนี้ยมันเป็น ยู วี แต่มันเป็นมาร์กด้วยค่ะก็คือว่ามันจะทำให้ความชุ่มชื้นของสกินแคร์นะคะไม่ไปไหน ตัวตัวนี้ดีมาก ก็เลย ใช้มาสองหลอดที่สองแล้วนะคะอันนี้มี เอส พี เอฟ ตั้งห้าสิบแล้วก็ พีเอ
อืม
บวกสามนะคะแต่ว่า
เพราะตัวนี้ตัวนี้นะพอลูกสาวบอกว่าดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รีวิวดีอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นบอกว่าดีมากแม่ทรายก็ซื้อมาแต่ว่าด้วยความที่มันมีหลายตัวไงเราก็เลยเหมือนใช้วนกันไปอะไรเงี้ยพอเขามาเห็นบอกโอ้ยของแม่มีด้วยเหรอไซส์ใหญ่บอกแม่ไม่ค่อยใช้หรอกเอาไปเลย
อืม
ยกให้ อืม
ก็อันนี้ก็เหมือนครีมสุดท้ายนะคะ
อืม
ของสกินแคร์
โอเค ทีนี้เราก็มาดูกลางคืนกันบ้าง <laughs> กลางคืนเริ่มจากลงอันนี้เสร็จ ลงอันนี้เสร็จที่สกินแคร์อันนี้ใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ เราก็จะมาลงตัวนี้นะคะ เรตินอลตัวนี้ขาดไม่ได้เลย จะเป็นเรตินอลเข้มข้นแล้ว กว่าจะใช้ตัวนี้ใช้เรตินอลของคิวมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะ ใช้ตัวธรรมดาก่อนประมาณสองขวด แล้วก็พอผิวแข็งแรงแล้วก็มาต่อตัวเข้มข้นที่มันใช้ได้หนึ่งเดือนอะถ้าเราอะผิวเราอะอายุมากขึ้นนะเรตินอลเนี้ยสำคัญมาก มันเหมือนมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวให้เราอะแล้วก็จะต่อด้วยตัวนี้นะคะ Renutrive นะคะของ เอสเต้ ตัวนี้ก็คือเพิ่งใช้เลย แต่ว่าเขาจะมีแถมมาด้วยอันเล็กๆนะแม่ทรายใช้ไปหมดแล้ว แต่มันจะดีมากเพราะมันเข้มข้น แล้วก็หอมมากเลยอะคือตอนกลางคืนเนี่ยด้วยความที่เราใช้เรตินอลหน้าเราอะมันจะ คือมันต้องบำรุงเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ตัวหนักๆเลยอ่าเมื่อก่อนจะใช้ตัวนี้นะคะ ที่มันมีเซรั่มด้วย พอเราใช้ไปสองขวดแล้วเนี่ยสองกระปุกแล้วอ่ะก็เอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ต่อไปวนกลับมาใหม่ แต่ว่าตัวนี้คาเนโบอันนี้อินไนท์นะคะ คือเมื่อก่อนแม่ทรายเคยใช้แต่เรามีความรู้สึกว่าผิวเราอ่ะมันถ้าตัวนี้มันอ่อนไป เพราะว่าใช้อะไรที่มันหนักมาเยอะ ก็กลายเป็นอ่อนไปก็เลยมาทาคอทาอะไรก็ว่าไป แต่ว่าลูกสาวเขาใช้อยู่นะคะ เป็นลายสกิน
อืม
เป็นกลางคืนใช่ไหม เป็น night cream ที่ลูกสาวใช้
ใช่ night cream
เพราะฉะนั้นเวลาเขามาเขาก็ไม่ต้องเอาของตัวเองมาก็มาใช้กับแม่ ใช่ไหมลูกอืม
อืม
ดียังไง
ตัวนี้นะคะเขาจะใส่อะไรนะตัว oil อะไร oil สักอย่างแล้วทำให้หน้ามันนุ่มผิวมันนุ่มแล้วฟูแล้วเขาบอกว่าการที่ทำให้ผิวนุ่มนะคะมันจะทำให้นันเกะเหมือน
อืม อืม หน้ามันอิ่ม
ชีวะ ชีวะมัน
อืม จะไม่มีริ้วรอยอ่า
ริ้วรอยมันจะเกิดยากนะคะ
อืม อืม
ก็เลยใช้
อืม อันนี้เนี่ยเป็น อ่า อะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นของชิเซโด มันจะเป็น essence ที่เหมือนหนักๆหน่อย เป็นน้ำใสๆ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ บางทีไม่ใช้ก็ใช้สลับกับพวกนี้นะ ก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ให้มันหมดหมดไป แต่ลูกสาวใช้ไม่ได้
อืม
แต่ส่วนตัวนี้คนไทยสาวๆน่าจะรู้จักดี เป็น วาย เอส แอล เป็น Pure Shot ของ วาย เอส แอล นะคะ เป็นเซรั่ม เวลาใช้นะจะแยกกับตัวเรตินอลนะคะ จะไม่ได้ใช้ด้วยกัน อ่า บางทีนะหนึ่งอาทิตย์ก็จะมาใช้ตัวนี้บ้างสลับกันนะคะ เพราะว่าใช้ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าเรตินอลกับตัววิตามินซีเนี่ยมัน มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ มันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน แต่ว่าอันนี้ลูกสาวใช้ได้ไหมลูก หนูใช้ได้ไหม
อืมคงใช้ไม่ได้
มันแรงไปใช่ไหม
ไม่เคยใช้
อืม เขาอะไรที่ไม่เคยใช้เขาจะไม่กล้าใช้นะคะ กลัวหน้าพัง เพราะว่าบางทีแบบหน้าเป็นสิวแล้วมันหายยากใช่ไหมลูก
อืม
ส่วนตัวนี้นะคะ เป็น Ordinary เป็นเรตินอลนะ อันนี้แม่ทรายเพิ่งซื้อมานะคะ คือไม่ได้ลงหน้านะ ไม่ได้ใช้กับหน้า แต่ใช้กับคอแล้วก็มือ ส่วนตัว อ่า รอบดวงตา รอบดวงตาอันนี้นะ ลูกสาวป้ายยามา อ่ะ รีวิวสิ
ตัวนี้ประมาณใช้ประมาณห้าห้าหกหลอดแล้ว
ใช่ คือตัวไอเนี่ยนะ แม่ทรายใช้มาหลายยี่ห้อมากนะ ไอตัวดังๆที่คนบอกว่าดีอ่ะ มันไม่ได้แบบรู้สึกว้าวนะ แต่ตัวนี้คือดีมากนะ อยากให้ลองเลย มันจะเป็นเรตินอลชิเซโดตัวเนี้ย
อืมชิเซโด
เช้ากับกลางคืนก็ใช้ได้
อืม
ใช้มันหลายหลอดมากอะ นับไม่ได้แล้วอะ น่าจะประมาณสองปีได้แล้วที่เราใช้มา
อืม
พี่ยุกิก็มาใช้ตามแม่นะ เมื่อก่อนหนูใช้อะไร เมื่อก่อน
ก็ใช้อันนี้ตลอด
อ๋อ
ไม่เคยเปลี่ยนนะคะ
คลิปสกินแคร์วันนี้นะคะ แม่ทรายก็เอามาให้ทุกคนชม แต่ว่าอันนี้คือให้ทุกคนดูเป็น อ่า อะไรอะ เหมือนเป็นวิทยาทานว่าเออเราใช้ตัวไหนดีไม่ดียังไงก็ผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ มีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าทำให้ได้แม่ทรายจะจัดให้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย